สวัสดีครับผมนาย Victor วันนี้จะพามาดูรถ Volvo 400 ไปดูกันครับ นะครับ เขาเป็นแบบไหนบ้าง
ไอ้นี้เป็นว่างใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี้ถอย
ถอย
ไอ้นี้ว่าง
ครับ
ไอ้นี้ เดินหน้า
เดินหน้า
ไอ้นี้แมนนวลที่เราเปลี่ยนเองถ้าเราเปลี่ยนเราก็กดนี้
เงียบนวด อ๋อมีปุ่มกด
นี่ลง อันนี้ เลื่อนลง อันนี้เปลี่ยนเกียร์ขึ้น
ครับ
แล้วก็ มาออโต้ อันนี้เกียร์ว่าง แล้วไอ้นี้เวลาเราจอดนอน เราก็เก็บเวลาเราเก็บไม่ใช้
เก็บได้
เก็บได้ ได้ อย่างนั้น
ถอยนี่อยู่อันแรกเลย
ถอยต้อง เดินหน้านะ
ถอย เดินหน้า
ผลักไปข้างหน้า
ตรงกลางคือ
ไอ้นี้มาเกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
เกียร์ N นั่นแหละ เวลาจอด
ครับ
ถ้ามาอีกทีนึงอันนี้เป็นระบบออโต้เดินหน้าออโต้
ครับ
ถ้ามาอีกทีนึงเป็นระบบ เดินหน้า manual ที่เราต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเองเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้
เกียร์เอง ใช่เราเปลี่ยนนี้
มันมีพิเศษอะไรบ้างไหม
ก็มีพวกเบรก retard ถ้าเรากดงี้ได้3ระดับ ครับโดยที่ว่าเวลาเราลงเขาหรืออะไรเราไม่ต้องแตะเบรก
อ๋อใช้ตัวนี้เลย
ใช้ตัวนี้เราก็กด
เราไม่ต้องแตะเบรกเลย
มากน้อย ใช่
Wow.
เรา
และ
ลงเขา
อีกอัน
ก็ไอ้นี้ก็พวกปั่นน้ำฝน
ผล
ปัดน้ำฝน อันนี้ก็ไฟเลี้ยว อันนี้
อันนี้มี ล็อกคันเร่งไหม
มีนี่ล็อกคันเร่งนี่ ระบบ ล็อกคันเร่ง
ล็อกคันเร่งอยู่นี่
อันนี้เบรกมือ
เบรกมือ
อันนี้ก็ข้อมูลการใช้น้ำมันที่เราวิ่ง ตอนนี้มันได้อยู่ 4.6 กิโลต่อลิตร
ครับ
น้ำมันเหลือ 115 ลิตรวิ่งได้อีก 415 กิโล
บอกหมดเลย
บอกหมดเวลา ใหม่ บอกลมบอกอะไรทุก อย่าง
แล้วพวกนี้
พวกนี้ก็เป็นพวกระบบแอร์ อันนี้เบรกหางอันนี้เป็น traction control เวลารถติดลมติดอะไร
ครับ
เราก็กดนี้ได้ ไอ้นี้ก็เวลาหิวขึ้นเขากันถอนตอ เวลามันติดเราไม่ต้องถอนตอ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
อันนี้พวกระบบไฟ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
นะ
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับผม